สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่การันตีนะคะแนวว่าแนวทางที่ให้เนี่ยจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคน อ่าวันนี้เมื่อวานได้บอกนี่ นะคะ ดูเลยนะ นี่สองหนึ่งห้า ห้าหนึ่งสองอะไรไม่รู้นี่ สามตัวจ้า ห้าหนึ่งจ้า ห้าห้าเหรอ ห้าห้าจ้า นี่ มาเห็นไหมตัวเดียวมาสองรอบอะ รวยจ้ะรวยจ้ะรวยจ้ะ ได้ไหมล่ะคะทุกคนได้ไหมล่ะคะ ถ้าไม่เข้าใจไปย้อนคลิปนะว่าหาว่าแบบ เอ๊ะอันนี้หรือเปล่าอะไรค่ะย้อนคลิปนะเมื่อวานลงให้อยู่นะจ๊ะ มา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  มาอะไรไม่รู้ มามา ทันก็ทันนะทุกคนไม่ทันก็คือไม่ทัน ถ้าอยากได้แนวทางไว้ add ไลน์นะคะ สองหนึ่งสองห้าสองแปดสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะจ๊ะ ไปตามใบนะทุกคน อืม ทันแค่สองหน่อยดูแล้ว นี่นะฮะ สี่หน่อยนะฮะสี่เอ้ยสามหน่อยค่ะขอโทษสามหน่อยนะ สี่หน่อยจะลงทีหลังแต่ว่าไม่ทันเฉพาะกิจหรอกไม่ทันแล้วเฉพาะกิจอะปิดแล้ว แต่เดี๋ยวก็ไปพิเศษปกติ วี ไอ พี ลาวพัฒนาก็ยังไม่ได้ลงเลยว้าว นี่นะทุกคนนี่ ชอบก็ตามแค่นั้นน่ะไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ว่าสิว่าอย่างลายใหญ่ห่าง ช่วงนี้ภารกิจเยอะแยะ ไม่ค่อยว่าง อ่ะ ขอให้โชคดีนะคะ